ท่านพระโยคาวจรทั้งหลาย และบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ความจริงคำว่าพระโยคาวจร ก็หมายถึงว่าท่านที่ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรค ทั้งนี้ก็หมายถึงว่าท่านที่ปฏิบัติสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานทุกท่าน ด้วยความจริงใจ แต่ถ้าว่าทุกท่านยังปฏิบัติตนยังไม่ถึงพระโสดาปัตติมรรค อย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเรียกว่าพระโยคาวจร แปลว่าท่านผู้ประกอบความดีเพื่อความประเสริฐ เป็นอันว่าขอท่านทั้งหลาย ที่เข้ามาปฏิบัติพระกรรมฐาน พระก็ดี เณรก็ดี อุบาสกหรืออุบาสิกาก็ดี ขอท่านจงรู้ตัวว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ ทรงเรียกว่าท่านเป็นผู้ปฏิบัติตนเพื่อความเป็นพระ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคำว่าพระจริงๆนั่นก็คือพระพุทธเจ้าทรงยอมรับเอาตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ถ้ายังไม่ถึงพระโสดาบันเพียงใดท่านยังไม่เรียกว่าพระ แต่ว่าทุกท่านที่ปฏิบัติพระกรรมฐานด้วยความจริงใจ ตั้งใจจริงมีศีลบริสุทธิ์ ตั้งใจทรงสมาธิให้ตั้งมั่น ตั้งใจรักษาปัญญาให้แจ่มใสรู้เท่าทันความเป็นจริง แต่ว่ายังไม่ถึงพระโสดาปัตติมรรค ก็ควรจะภูมิใจว่าเราอยู่ในเขตของความดีคือความอยู่ในเขตของคนดี แต่ว่าเราจะดีมากจะดีน้อยนั่นประมาทไม่ได้ ถ้ารู้สึกตัวว่าดีเมื่อไรก็แสดงว่าเราเลวเมื่อนั้น จงจำพระพุทธภาษิตที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าอัตนาโจทยตานัง จงกล่าวโทษโจทย์ความผิดของตนไว้เสมอ คือให้มีความรู้สึกว่าเรายังชั่วอยู่ แล้วมันชั่วตรงไหนไปนั่งดูนิวรณ์ห้า ว่านิวรณ์ห้าประการยังมีอาการสิงใจเราอยู่บ้างหรือเปล่า ถ้านิวรณ์ห้าประการส่วนใดส่วนหนึ่งหรือในเวลาใดเวลาหนึ่ง มันเข้ามาจกวนใจเราได้แสดงว่าเรายังมีช่องโหว่แห่งความชั่วในด้านฌานโลกี ถ้านิวรณ์ห้าไม่สามารถจะสิงใจเราได้แสดงว่าเราดีขึ้นถึงระดับของผู้ทรงฌาน ทั้งนี้ผมหมายความว่าตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ไม่ใช่เฉพาะเวลาที่เรามานั่งปฏิบัติพระกรรมฐาน และรายการที่สองถ้าเราชนะนิวรณ์ห้าแล้ว ก็จงไปมองดูสังโยชน์10ประการ ว่าสัญญชน์10ประการนี้ส่วนใดส่วนหนึ่งที่ยังมาคล้องอยู่กับอารมณ์ของเราเรายังเข้าไปติดอยู่ในส่วนนั้น ถ้าสังโยชน์10ประการข้อใดข้อหนึ่ง ยังสิงอยู่ในสันดานของเราแสดงว่าเรายังไม่ดี ต้องตำหนิใจตำหนิตัวของเราเองว่าความดีมันยังไม่พอ สำหรับวันนี้ ผมก็จะขอพูดเรื่องหมวดของกสิณ เพราะว่าหมวดของอนุสติจบไปแล้ว สำหรับกสิณนี่มี10อย่าง แต่ถ้าว่าผมจะขออธิบาย กสิณในด้านของสุขวิปัสสโก แต่ถ้าว่าบังเอิญท่านผู้ใด จะมีวิริยะอุตสาหะ ทำตนเข้าถึงวิชาสามเขตของวิชาสามและอภิญญาหกอันนี้ผมก็โมทนา ด้วยการแนะนำนี้ขอแนะนำในขั้นสุขาวิปัสสโกเท่านั้น แต่ก็ไม่แน่นักนะ หากว่าบุญวาสนาบารมีท่านเคยฝึกมาในชาติก่อนก็ดี หรือว่าชาตินี้ท่านมีความมั่นคง ในอารมณ์ที่ทรงอยู่ในด้านกสิณ การปฏิบัติกสิณหมายถึงว่าต้องการสุขาวิปัสสโก ดีไม่ดีท่านก็ไปเข้าของเขตของวิชาสามและอภิญญาหกก็ได้ แต่ว่าปฏิสัมภิทาญาณยังไม่ได้ไปสัมภิทาญาณนี่จะต้องปฏิบัติตามที่สอนมาแล้วนั่นก็คือได้สมาบัติ8ตอนนี้จะขอพูดถึงเรื่องของกสิณก่อนคือชื่อของกสิณและอาการของกสิณ ขอให้ถือว่าเป็นการศึกษา เวลาปฏิบัติจริงอารมณ์ของท่านทรงอยู่ในอะไรมั่นคงแล้วปฏิบัติตามนั้น ไม่ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของผมเพราะว่าผมจะต้องสอนให้หมดกรรมฐาน40 สำหรับกสิณนี้ก็ขอสอนรวบ เพราะแยกก็ไม่มีความจำเป็นเพราะมีผลเสมอกัน ชื่อของกสิณก็คือหนึ่งปฐวีกสิณ กสิณนี้มีดินเป็นพื้นฐาน สองอาโปกสิณ กสิณข้อนี้มีน้ำเป็นพื้นฐาน สามเตโชกสิณ กสิณข้อนี้มีไฟเป็นพื้นฐาน สี่วายโยกสิณ กสิณข้อนี้มีลมเป็นพื้นฐาน แล้วก็ห้าโลหิตกสิณ กสิณข้อนี้มีสีแดงเป็นพื้นฐาน หกปิตกะกสิณ กสิณข้อนี้มีสีเหลืองเป็นพื้นฐาน เจ็ดนีลกสิณ กสิณข้อนี้มีสีเขียวเป็นพื้นฐาน แปดโอทาตกสิณ กสิณข้อนี้มีสีขาวเป็นพื้นฐาน ห้าเก้าอากาศกสิณ กสิณข้อนี้มีอากาศคือความว่างเป็นพื้นฐาน แล้วก็10อาโลกสิณ กสิณข้อนี้มีแสงสว่างเป็นพื้นฐาน เป็นอันว่ากสิณที่เราจะต้องปฏิบัติมี10อย่างด้วยกัน วันนี้ผมจะขออธิบายโดยย่อ เพื่อให้เข้าใจถึงพื้นฐานของกสิณเสียก่อน ความจริงถ้าหากว่าท่านปฏิบัติกสิณส่วนใดส่วนหนึ่งที่เป็นที่ถูกใจของท่าน แล้วก็ทำจริงๆท่านก็เป็นพระอรหันต์ได้ แล้วก็เป็นได้ง่ายเสียด้วย แล้วผมจะอธิบายให้ฟัง ตอนนี้ไปรู้เรื่องของกสิณเสียก่อนประเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกกัน ปฐวีกสิณคือกสิณดิน ใช้ดินเป็นวงกสิณคำว่ากสิณนี่แปลว่าเครื่องหมายเนี่ยครับ รู้ซะด้วยนะประเดี๋ยวจะหาไม่บอก กสิณนี่แปลว่าเครื่องหมาย เครื่องหมายที่เราจะใช้กสิณปฐวีกสิณก็คือเอาดินมานั่งมองดู บางท่านก็เอาดินมาปั้นเป็นกลมๆก้อนใหญ่ๆมานั่งมอง บางท่านก็กวาดที่ให้เตียน แล้วก็นั่ง พอมีเหลือดินล้วนก็นั่งมองดู บางท่านท่านก็เอาเท้าผ้าทำเป็นสดิงคือทำเป็นกลมๆแล้วดินเข้ามาทาแล้วก็มองดู เรื่องจะทำใหญ่โตเพียงใดผมไม่จำกัด เพราะว่าตามแบบในวิสุทธิมรรคท่านบอกว่ากว้างประมาณ1 คืบครึ่ง แต่ว่าเวลาผมปฏิบัติจริงๆผมไม่ได้ทำอย่างนั้น ผมก็ดูมันส่ง ดินหาที่ไหนก็ได้ เมื่อตั้งใจจับดินก็เอาจิตเข้าไปจับดิน สำหรับปฐวีกสิณนี่อานิสงส์ก็อานุภาพ ก็ได้แก่เมื่อทำได้ถึงฌานสี่ ก็สามารถจะทำของแข็งของอ่อนให้เป็นของแข็งได้ อย่างน้ำอ่อนเราอธิษฐานให้แข็งก็ได้ อากาศอ่อนเราอธิษฐานให้แข็งก็ได้ อย่างที่เขาเดินไปบนอากาศและเดินในน้ำ พอพูดถึงเดินในน้ำนี่คุณอ่านหนังสือหลวงพ่อปาน ยาวแบบผมนะ เอานิ้วจิ้มมันแข็ง เอาเท้าวางใหม่ๆมันแข็ง พอก้าวลงไปจิตเคลื่อนเดียวหน่อยเดียวลงตูมมิดหัวเลย วิธีปฏิบัติในปฐวีกสิณ ท่านก็ให้เอาดิน มานั่งดูผมจะไม่บอกลักษณะ คือมันไม่มีความจำเป็น ดินก็แล้วกัน เมื่อพิจารณาดินลืมตามองดูดิน จำเฉพาะสีดินที่เราต้องการโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านต้องการดินสีอรุณ ดินสีอรุณก็คือดินมันมีสีแดงได้แก่ขุยปู เวลาที่ปู มันเจาะรูลงไปมันกวาดเอาดินขึ้นมานั่นแหละสีแดงๆเรียกดินสีอรุณ จับดูภาพกสิณ ลืมตาดู จำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพกสิณ ถ้าจะภาวนาท่านภาวนาว่าปฐวีกสิณัง แต่ว่าจุดที่มีความสำคัญที่สุดก็คือลมหายใจเข้าออกอันนี้คุณทิ้งกันไม่ได้ ถ้าคนทิ้งลมหายใจเข้าออกคุณก็พัง ไม่มีทางจะได้อะไรเลย ต้องรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกไปด้วย แล้วก็ภาพจำภาพกสิณให้ได้จิตนึกถึงภาพไม่ใช่ภาพกสิณลอยมาที่หน้า ถ้าบังเอิญมันจะเลือนไปก็ลืมตาดูใหม่ นี่ผมจะแนะนำวิธีปฏิบัติ เวลาที่เขาปฏิบัติกันจริงๆเขาทำแบบนี้นะ คือว่าเขาจะตั้งนิมิตกสิณไว้ที่ไหนก็ได้ ในที่ที่เหมาะสม เอาไปวางไว้จุดใดจุดหนึ่ง ไปนั่งอยู่ตรงนั้นนั่งท่าไหนก็ได้ผมไม่ห้าม ขี้เกียจนั่งก็นอน นอนไม่สบายก็ยืน ยืนไม่สบายก็เดิน มีผลเท่ากัน อย่าไปฝืนอิริยาบถอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าขืนไปฝืนอิริยาบถแล้วก็เสร็จ ถ้าการมันเครียดขึ้นมามันปวดโน่นเจ็บนี่ก็ยังนั่งทนอยู่ไม่มีผล อย่าลืมว่าเรามีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะทำอะไรทุกอย่างนี่จะต้องเชื่อฟังพระพุทธเจ้าอยู่เสมอ ถ้าหากว่าพระพุทธเจ้าทำไม่มีผลท่านเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ และเมื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีผลก็จะไม่มีพระอรหันต์ ฉะนั้นพระอรหันต์ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าก็ดีเวลานี้ที่ผมกำลังพูดอยู่ก็ดีพระอรหันต์ยังมีอยู่ และพระอรหันต์ทุกองค์ปฏิบัติตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมครู จำให้ดีนะ อย่าทำดีโตตัวดีกว่าพระพุทธเจ้า แล้วการศึกษาเนี่ยก็ควรจะศึกษาดูซะก่อนว่าถ้าเราจะหาครู ก็ดูครูว่าครูเนี่ยเขาได้แล้วหรือยัง ถ้าเป็นพระอริยเจ้าแล้วหรือยัง สำหรับครูในที่นี้ไม่ได้หมายถึงผมนะ เดี๋ยวคุณจะนึกว่าคุณผมมาอวดคุณว่าผมเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่ ครูจริงๆก็คือพระพุทธเจ้าที่ผมเอามาพูดนี่มาสอนคุณ แนะนำพวกคุณก็เพราะว่าผมเอาของพระพุทธเจ้าท่านมาแนะนำไม่ใช่ของผม เมื่อจำภาพดินลืมตาจำได้หลับตานึกถึงภาพดิน จำได้ประเดี๋ยวมันก็เลือน แต่ว่าถ้าคุณทรงหัดทรงอานาปานุสติกรรมฐานจนเป็นฌานแล้วก็ไม่มีทาง และศีลแต่ละข้อไม่เกิน2 วันจะสำเร็จหมด เรื่องอานาปานุสติกรรมฐานนี่ผมสอนยังทั้งเคี่ยวเหี้ยนไปแล้ว ถ้าฟันผมถ้าถูกลมที่มันผ่านออกมามันสึกได้แล้วก็มันก็ต้องเกิดใหม่หลายครั้ง ในการพูดถึงอานาปานุสติ จับลมให้ใจเขาออกตามสบายนึกถึงภาพกสิณ มันเลือนขึ้นมาลืมตาดูใหม่ จำได้เพราะรู้สึกว่าจำได้ดีลุกจากที่นั้น เข้าสู่ที่พัก พอเข้าสู่ที่พักจะนั่งหรือจะนอนก็ตามจิตนึกถึงภาพดินที่เราจับไว้ได้ วันแรกๆก็ได้มั่งไม่ได้มั่งแต่ความจริงกสิณนี่ทำง่ายเพราะเป็นกรรมฐานหยาบ การปฏิบัติกสิณนี่ง่ายกว่าทุกอย่าง เมื่อปฏิบัติไปแล้วเมื่อจิตจับภาพนี้ได้จำได้เป็นปกติ ท่านเรียกว่าเริ่มต้นเป็นอุคคหนิมิต คำว่าอุคคหนิมิตแปลว่านิมิตติดตา แต่ผมจะขอบอกว่าเป็นนิมิตติดใจ เวลานั้นเราหลับตา และก็จงฝึกทั้งหลับตาและลืมตาให้นึกถึงภาพกสิณนั้นไว้เป็นปกติ จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดิน ไปไหนมาไหนกินข้าวอยู่ขี้อยู่เยี่ยวอยู่ก็ตาม ไอ้ไปขี้ไปเยี่ยวในบาอาจารย์ก็สอนว่าก็ห้ามนึกถึง กรรมฐานกองใดกองหนึ่งเขาบอกว่าบาป เพราะว่าอาจารย์มันไม่ใช่อาจารย์นะไม่ใช่จานมันเป็นกระมัง พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกพระพุทธเจ้าบอกว่าจงอย่าว่างจากสติสัมปชัญญะที่เราส่งความดี บังเอิญถ้าเราเป็นโรคอหิวาหรือไทฟอยด์กำลังขี้เวลานั้นมันตายทำไง เราจะตายเพราะจิตว่างหรือว่าจะตายเพราะจิตส่งความดีไอ้คำว่าจิตว่างนี่คือว่างจากความดี เราก็ควรจะตายที่จิตมันกำลังส่งความดี ฉะนั้นทุกระยะจุดที่เราจะพึงทำ ในเมื่อยังมีความรู้สึกคือตื่นอยู่ ให้นึกถึงภาพกสิณนั่นเป็นปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่งปฐวีกสิณ อย่าลืมนะว่าผมจะแนะนำท่านละเอียดเพียงแค่กสิณเดียว นอกนั้นก็จะแนะนำเพียงอาการเท่านั้น ในเมื่อภาพกสิณนี่เราจำได้ในภาพเดิม เมื่อจิตจับไว้เสมอเดินไปเดินมานั่งอยู่นึกขึ้นมาอะไรนึกถึงภาพกสิณอยู่เสมอ นั้นนะเข้าภาพกสิณจะมีอาการชัดขึ้นตามลำดับไอ้การชัดขึ้นเนี่ยแสดงว่าจิตมีสมาธิสูงขึ้นมีความตั้งมั่นดีขึ้นภาพก็ชัด เมื่อภาพชัดขึ้นตามลำดับนั้นนะเข้าเราจะนึกให้ภาพนี้อยู่ที่สูงก็ได้อยู่ที่ต่ำก็ได้อยู่ข้างหน้าข้างหลังก็ได้อยู่ข้างข้างก็ได้ที่ข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้ต่ำได้สูงได้ซ้ายก็ได้ขวาได้ ให้ใหญ่ก็ได้ให้เล็กก็ได้ อย่างนี้ยังชื่อว่าเป็นโอกหานิมิตอันดับขั้นที่สอง ดีขึ้นหน่อย เมื่อต่อไปพิจารณาไปเพ่งภาพนี้ไป กสิณภาพดินที่เราเห็นมันจะกลายสี จากสีดินที่เราเห็นมันจะสีอะไรก็ช่างผมไม่ถือ ตามแบบท่านบอกต้องเป็นสีอรุณแต่เวลาที่ผมทำจริงๆผมฉะมันด่า สีอะไรก็ได้ มันสีดินก็แล้วกัน ไอ้ทำแบบผมนี่มันก็หน้าก็จะบวมๆไปนิด แต่ผมถือว่ากสิณทั้งหมดนี่ท่านต้องการให้จิตจับภาพ คือจับภาพให้ทรงจิตจิตทรงตัวผมเลยไม่ถือเพราะว่าด่า เมื่อต่อไปภาพกสิณปฐวีกสิณคือกสิณดินที่เราเห็นมันจะกลายค่อยๆขาวนวลขึ้นมา แทนที่จะเป็นสีเดิม จากนวลจะขาวมาทีละน้อยละน้อยน้อยจนกระทั่งขาวพรึบ หมด ขาวหมดทั้งดวง แทนที่จะเป็นสีดินเดิมกลับเป็นสีขาว ขาวใสยิ่งใสเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ใสขาวใสก็ทำเรานึกให้ใหญ่ก็ได้ให้เล็กก็ได้สูงก็ได้ต่ำก็ได้ ทรงอยู่นานเท่าไรก็ได้ นี่อย่าลืมนะอีตอนนี้เล่นกสิณนี่มันต้องเล่นกันจริงๆเพราะว่าเขาเล่นกันเพื่อวิชาสามและปัญญาหก แต่ว่าผลนั่นก็คือเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ได้ง่าย คนที่เล่นกสิณจริงๆเนี่ยโดยมาก ถ้าอย่างเลวที่สุดจิตหยาบจะติดอยู่แค่พระโสดาบันไม่เกิน7 วัน แล้วในที่สุดจิตก็จะพุ่งเข้าไปหาความเป็นอรหันต์ทันที ตามที่ผมเคยบอกกับท่านว่าเวลาภาวนาว่าพุทโธ จับภาพพระพุทธให้ทรงตัวเดินไปไหนมาไหนนึกถึงภาพพระพุทธอยู่ด้วยนั่นก็เป็นกสิณเป็นปิฏกกสิณ ถ้าสีเหลืองเป็นปิฏกกสิณควบกับพระพุทธานุสติ ถ้าพระพุทธสีขาวเป็นโอทาตกสิณควบกับพุทธานุสติ ถ้าพระพุทธรูปเป็นสีเขียวอย่างพระแก้วเป็นนีลกสิณควบกับพุทธานุสติโอ้ได้กำไรเยอะแยะ ไอ้เรื่องนี้มันเรื่องไม่ยาก ทีนี้พอถ้าจิตของเรา จับกสิณขาวผ่อง ใสแจ๋ว นะ ใสแจ๋วมองแล้วขาวพรึบหนาตึบใส สะอาดดี นั่นแสดงว่าขณะนั้นจิตของท่านเข้าเป็นฌาน พอขาวเต็มที่นี่เป็น เรียกว่ายังเป็นอุปจารฌานนะ แล้วอุปจารนิมิตอุปจารนิมิตก็คืออุปจารฌานยังขาวทึบ พอใสเป็นแก้ว เริ่มใสเป็นแก้วเริ่มเป็นฌาน ถ้าเป็นแก้วใสสะอาดจริงๆเต็มที่ ก็เป็นฌานสี่ตอนนี้ต้องสังเกตอารมณ์ ว่าขณะใดที่เราเห็นภาพกสิณใสเป็นแก้ว ขณะนั้นหูเราไม่ ยังภาวนาด้วยนะภาวนาวปิ ปฐวีกสินัง ภาวนาไปอย่างนั้น แล้วก็หูไม่รำคาญในเสียง เสียงตึงตังโครมครามเอะอะโวยวายใครเขาคุยอะไรเขาด่าเดยกันก็ช่างเขา เราจับภาพกสิณได้เป็นปกติอย่างนี้เป็นอาการของปฐมฌาน ถ้าจับภาพใสเป็นแก้วจิตมีความสบายเอิบอิ่มลืมภาวนา อาการอย่างนี้เป็นฌานที่สอง เห็นใสเป็นแก้วสะอาดยิ่งขึ้นความเอิบอิ่มหายไป ใจดิ่ง มีความรู้สึกเหมือนกับตัวใครเขามัดไว้จนแน่น หูได้ยินเสียงภายนอกแววแววลมให้ใจเบาน้อยๆหรือน้อยๆใจทรงตัวไม่อยากจะเคลื่อนไหวนี่เป็นอาการของฌานที่สามกสิณจะสวยขึ้น นี่ถ้ากสิณเป็นประกายใสสะอาดเหมือนกับแก้วบาง หูไม่ได้ยินเสียงภายนอก ไม่รู้สึกลมหายใจแต่ภาพกสิณที่เราเห็นนั้นใสสะอาดผ่องใสชื่นใจ อารมณ์ตั้งตรงดิ่ง ไม่ขยับซ้ายไม่ขยับขวาจิตจับอยู่เฉพาะภาพกสิณ จ้องอยู่เฉพาะภาพกสิณเป็นปกติลืมตาก็เหมือนกันหลับตาก็เหมือนกันมันเห็นทางใจนะจะเอาลูกตาไปดูไม่ได้ เวลาปฏิบัติต้องปฏิบัติให้คล่องทั้งหลับตาและลืมตา เดินไปเดินมาอยู่ไกลภาพกสิณไปทางไหนนึกมาเมื่อไรเห็นภาพกสิณใสผ่องใสอย่างนี้เป็นฌานที่สี่ จบ พอถึงฌานที่สี่ก็จบกสิณกองนั้นนี่ว่ากันถึงเรื่องกสิณก่อนนะ อันนี้เวลาที่ปฏิบัติกสิณเนี่ยสมมติว่าท่านปฏิบัติในปฐวีกสิณ กสิณดิน สีดินที่ท่านมองในขณะนั้นเป็นสีอะไร ท่านจงจำไว้ให้ดีว่าอย่าให้จิตของท่านคลาดจากสีนั้น บางทีเรามองดิน สีแดงแลบเข้ามาแทน สีเขียวเข้ามาแทนสีเหลืองเข้ามาแทนสีอะไรก็ตาม ถ้านอกจากสีนั้นเขาเรียกกันว่ากสิณโทษ อันนี้ต้องจำให้ดีนะ เรื่องกสิณโทษถ้าสีแดงโผล่เข้ามาเราจับแดงสีเขียวเข้ามาพอมาเราจับเขียว ท่านทำไปอีกกี่แสนชาติมันก็ไม่ได้ เพราะว่านั่นเป็นการทดลองถูกสอบ ด้วยอารมณ์ของนิวรณ์ ที่เรียกกันว่าอุทธัจจกุกุจจะ หมายความว่ากำลังใจของเราไม่มั่นคง อะไรเข้ามาเราก็จับใช้ไม่ได้ อะไรเข้ามาก็ตามเราต้องตัดทิ้งไปทันทีฉันต้องการสีเดียวคือปฐวีกสิณ นี่เป็นรูปเดิมนะ ถ้าลองก้าวเข้าไปถึงอุปจารสมาธิขั้นสาม อุปจารสมาธิขั้นแรกจำได้ในสภาพเดิม สมาธิขั้นสองรูปร่างในสภาพเดิมแต่บังคับให้สูงได้ใหญ่ได้เล็กได้ต่ำได้อยู่ข้างหน้าได้ข้างหลังได้ ถ้าอุปจารสมาธิขั้นสามกสิณจะขาว ขาวตอนนี้ขึ้นมาอย่าดันไปนึกว่าเป็นกสิณโทษสละ กสิณสีมันจะต้องคลายเป็นสีนวลน้อยๆขึ้นเข้าไปขึ้นไปขาวหนักเข้าไปหนักเข้าไปจนกระทั่งขาวหนาทึบใจ นึกขึ้นมาอะไรเห็นกสิณเป็นภาพขาวอย่านึกว่าเป็นโอทานกสิณนะ อย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิขั้นสูง ถ้าถึงอุปจารสมาธิตอนนี้ฝึกทิพยจักขุญาณได้ง่ายผมยังไม่อธิบาย ไปดูแบบ แล้วต่อไปถ้าเริ่มใสเป็นแก้วน้อยๆตอนนี้ต้องเริ่มจับอารมณ์ไปด้วย ที่เป็นอุปจารสมาธิมันมีอาการชื่นใจ เอิบอิ่มผ่องใส พอถึงเป็นแก้วน้อยๆหูจะไม่ดีไม่รำคาญเสียงภายนอก จำให้ดีนะ ลมให้ใจจะเบาใจจะสบายยิ่งขึ้นอารมณ์จะทรงตัวดี พอถึงฌานสองคำภาวนาหายไปใจชุ่มชื่นมากขึ้น จิตภาพกสิณใสขึ้นพอถึงฌานสามลมหายใจเหลือนิดเดียว หูได้ยินเสียงแว่วๆอาการทรงตัวแน่นหนามาก เหมือนกับหลักปักในดินแน่นๆถ้าถึงฌานที่สี่ไม่รู้สึกว่าเราหายใจ กสิณแจ่มใสจะมีอาการทรงตัวฌานที่สี่มีสองลักษณะคือเอกัคคตากับอุเบกขา มีความโพลงสติสัมปชัญญะสมบูรณ์นี่เป็นลักษณะของอาการฌานที่สี่ของกสิณ ที่ผมย้อนกลับเข้ามานี่ผมอยากให้ท่านรู้ว่าอย่าไปหลงในกสิณโทษ จับดินแล้วสีแดงเข้ามาแทนสีเหลืองเข้ามาแทน มันแจ่มใสกว่าแล้วบอกเอ๊ะมันดีกว่านี่เอานี่ดีกว่า เอาสีนั้นมาวันเดียวสีอื่นก็มา ถ้าไปจับเอาสีอื่นเข้ามาแทนก็แสดงว่านั่น ท่านถูกนิวรณ์คือความชั่วของจิตเล่นงานเสียแล้ว ผลที่ท่านเจริญกสิณพัง อย่าไปนึกว่าดีนะพัง หมดสภาพ เอาละสำหรับวันนี้ ก็จะขอพูดในนามของปฏิบัติปฐวีกสิณ และเราควรจะอธิบายอนุภาพของมันไหม ว่าทำยังไงมันจึงจะมีฤทธิ์แล้วผมจะว่าให้ฟังในวันพรุ่งนี้ สำหรับเวลานี้หมดเวลาเสียแล้วนี่ครับขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น จงใช้คำภาวนาก็ได้พิจารณาก็ได้ในกรรมฐานที่ท่านมีความชำนาญแล้ว จนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าเวลานั้นสมควรสวัสดี